เข้าป่าเข้าดงมาแล้วมาออกไสเนาะบ้านนี้
มากับไอ้เปรี้ยวก็หลง มาในลุงพันธุ์ก็หลงว่ะนี่โอ้ย โอ้ยหมิว สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ มากับไอ้เปรี้ยวก็ว่า <laughs> หลง
จ้า
ว่ามากับลุงพันธุ์ <laughs> ยัง
แห้งลงบ่ ไปบ่ถึง
แห้งหลงว่ะนี่โอ้ย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสิ
จ้า มีว่ายังไงนะลูก ไปได้หมดแต่หอจะให้ดินแดงใช่ไหม โอ้ยค่อยละเมอย ค่อยละเมอยเด้ มากับใครก็พาหลงพี่น้องเอ้ย
หายห่วง
ลุงว่า
โอ้โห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 
โอ้ย โอ้ย ค่อยละเมอย สองแสบลูกพ่อพ่อแพ่แม่
บ้านอยู่บ่
เพราะว่า
มันมองจริงนะ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อ มันก็มันตื่นขึ้นมาเลย
สงสัยอยู่สงสัยอยู่
ใช่ เมื่อกี้มันนอนนะหมิว
นี่ไงนี่ไงมัน
อ้าวใช่
ฮอดบ้านอยู่บ่
ค่อยว่านะ ทางเส้นนี้เนี่ยคุ้นๆนะ เหมือนไอ้เปรี้ยวพาค่อยมาเส้นนี้แหละ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
สนใจอยู่เลยอ่ะ
เขาเป็นดงเป็นป่าแบบนี้แหละ แล้วก็เป็นนาคนแล้วก็เป็นสวนแบบนี้แหละ
ใครอยู่ไหนมากลางเวียนนี่นะแต่มากลางคืนเหรอยุ่งเลยสิเลย
แมน
ดูคนสวยมาก
เสาไฟฟ้าก็ไม่มีนะซีเลยนี่
ว้าว
ไปพาไป
หมิว
ไปยัง
ไม่สองแสบมาดูดิ
มา
ไม่ยาง ไม่ยาง โอ้ยเมื่อยเมื่อย มากับคนย่ายิ่งไม่เป็นหนังสือแบบนี้ สีสอดใจบาทนี่ลุงพันธุ์
นี่หอดแล้วนี่
ฮะ จะสอดบ้านคนบอกแบบนี้ ถามเขาไปรอดสุดทางเลยเด้อ
ไปบึงกาฬไปทางไหนครับบอก
โอ้ย สองแสบลูกพ่อโบเพเว่
จริง
ฮะ
นี่ไงพูดไม่อยู่เนี่ย
พ่อโบเพเว่ขึ้นมา อันนี้บ้านอะไรอ่านมิวอ่านบ้านอีหยัง ไม่มีป้ายเหรอ เขาจัดงานอะไรนี่แต่งงานบอก
ไอ้ตัวอีกทีงานสูง
โอ้นี่บ้านนั้นเพื่อน
บ้านอีหยัง
ดงแมงแคงไม่ใช่ ดงป่าแดง
อ๋อ บ้านดงป่าแดง
เออ
เอ อ
ดงป่าแดงแล้วก็ห้วยน้ำเที่ยงตัว
แมนติ
แล้วไปซื้อขนมที่ไหนนะบัดนี้
กุลคำครับ
ก็คือต้องเลยนะ
อ้าว
เออมันใกล้สุดนี่แล้วมันมาฮอด
อ๋
ไกล
พี่ละ
ไกลโอ้
อ
ไกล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 
อ้าว
เอาแม่
ใครอยู่มันคือทางเส้นทางมา
โอ้ยหายห่วงเดินทางไกลเนี่ยไว้ใจเรา
อ่าพาลัดเข้าป่าเข้าดง
เออนะบ้านดง
แมน
ใช่
ป่าแดงจริงแล้วก็
บ้านดงป่าแดงจริงๆบ่มิวอ่าน
ได้จำได้
เอาไป
แล้วก็จะไปห้วยน้ำเที่ยง
แล้วก็ใส่กับห้วยน้ำเที่ยงบ่
นี่ขายอะไร
ไปงาน ไม่มี ยังสงสัยอยู่หรือยังหัวโผล่
อืม
เมื่อกี้ทำไมไม่คนชื่ออะไรอ่ะ
ไปที่ร้านค้าอันนี้ก็ได้เพื่อนร้านค้าที่ใหญ่ๆก็ได้
อ๋อ
ซื้อให้เขาแค่ขนมไปต้อน
อ๋อได้ได้ได้
ให้ไอ้เหมียวมันลงไปเลือกเอาได้อยู่ไม่ต้องไปเซเว่นก็ได้
นี่ร้านหนึ่งนี่
ไหนเออเนี่ย
มีร้านค้าอยู่อ่ะ
ใช่ไหมร้านค้าไม่เหมียวเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยมันมีไม่ใช่อยู่
ไปพูดร้านข้างหน้าพูดเหรอ
ร้านค้า อ่า
ไปถูกดีหันแล้ว
เออไป <coughs> ไปนั่นก็ได้
อืม
ไปอัน กุลคำก็ได้นี่ สะดวกดี
ถูกดีอ่ะสามสี่แยก ยังคงสนใจเอาหัวโผล่มาข้างนอกอยู่เลยเนาะ แล้วหมดเหรอ
เอาเหมียวเหมียวถ่ายให้ลุงพันธุ์หน่อยลูก เปิดให้เหมียวถ่ายให้ก็ได้ อืมให้เหมียวเออ
จับไว้หันหน้าไปพูดได้
ทำไมไม่กลับกล่อง
จับเอาใหม่แล้วก็กลับใหม่ ไปพี่ลึกเราที่มาเลยเนาะ
แม่น ดงเข้าป่านะคะ
ว่าใส่แล้วเนาะมีเว้ย เห็นแต่ป่ายางแค่นี้
มิวอ่านป้ายด้วยนะอ่านป้ายบ้านเขาด้วยนะ บางทีเราโทรหาเขาก็เขาจะบอกว่าบ้านนี้บ้านนี้ตอนนี้อยู่หนูอยู่บ้านนี้บ้านนี้
สุขกายสบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็จากบึงกาฬ
นั่นไงวัดป่าดงป่าแดง
มาเป็นที่เรียบร้อย ครับ <coughs> ก็สิพูดแล้วห้วยน้ำเที่ยง ดงป่าแดงห้วยน้ำเที่ยง
อ๋อ
แล้วก็จำปาดงเหนือพี่น้องเอ้ยวังปู่พุ่นละ
อ๋อแปลว่าไม่ลงใช่ไหมเพื่อน
โอ้ยไป โอ้พี่ลึกจนซิริก็จงโลก ซิริก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นะ ซิริก็พอซิริไป ตอนนี้เราก็มาฮอดตรงไร่ตรงนาแล้ว ใกล้สิฮอดบ้านเฮาอะไรสิเอ้ย ตอนนี้ระยะทางที่เราเดินทางมาจากบึงกาฬน่ะ
กี่กิโล
93 กิโล พอดีฮอดวังปู่98พอดี
ซ้ำเก่า
ซ้ำเก้า แต่ว่าเขามาทางนี้มันตรงเนาะ
อ่า
มันไม่ไพอเดี๋ยวโค้งมันวิ่งตรงอย่างเดียว ฤดูแล้งมันก็จะเป็นอันนี้แหละ ทุ่งไร่ทุ่งนา
ขัวหอยแล้วยามนี่
ครับ
ขุดกะปู กะปูนา คนกะปู เราก็ไปเรื่อยๆ
เข้าเดินทางว่าตั้งแต่วังปู่ประมาณจักโมงนะ 10 โมงบ่
9 โมง 10 โมง
4 โมงเช้าเนาะ
แม่น 9 โมงหรือ 10 โมงหมิวที่เราออกไป
เก้า
9 โมงเนาะ 9 โมงจนค่ำคือ
มันจะ 10 โมงอะนะ ตอนนั้นจำไม่ผิด
แม่น จะ 10 โมงแล้ว เพราะว่ามัน 50 กว่าแล้วที่เราออกไปจากวังปู่อะ ก็ร้านเขาบอกว่ามาตอนไหนก็ได้ เราก็เลยออกไปสาย เอาตั้งโกพ่อ ตั้งโกพ่อก็อะไรนี่
ตอนนี้นั่งยืนมองกันนั่นน่ะ
ตั้งโกพ่อว่า ถึงบ้านอะไร บ้านห้วยน้ำเที่ยงบ่ บ่มิว ใช่ไหม ห้วยน้ำเที่ยงอยู่บ่ แม่นอยู่บ่นี่
อาจจะใช่ แต่เป็นอีกทางที่อยู่ข้างในที่ไม่เคยเข้ามา
แม่นบ่เพื่อน
ใช่ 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 จำได้ จำบ้านหลังนี้ได้ ว่าบ้านห้วยน้ำเที่ยงแล้วเนี่ย
ค่อยจำไม่ได้นะค่อย
นั่นมา
ไหน ไปตะเง่งต่อตาเนาะเพื่อนเนาะ ไหนบ้านหมิวซอยไหน
จะตรงไปไหม
เหรอ
บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ไหนบ้านผู้ใหญ่
บ้านหลังนี้มั้ง
หลังนี้เหรอ หลังใหญ่นี่บ่
เนี่ยบ้านหนู
เหรอ
ซอยนี้ถังขยะ
อ๋อ ซอยนี้ ไหนบ้านแม่ปุ้ยล่ะ
อยู่นี่
เราเดินทางมาถึงเป้าหมายของแล้ว เลี้ยวซ้ายมาดิ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ถึงแน่นะ
ว้าย
จำได้แล้ว ว่าเรามาใส่บาตรกับ ใช่ จำได้แล้ว
โอ้ยสงสัย
ถึงวังปู่แล้วนะคะท่านผู้ชม น้ำมนต์โทรบอกว่าซื้อขนม มาฝากด้วย แต่ยังไม่เห็นร้านค้า <laughs> ถึงวังปู่ก่อนแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หรือว่ายาวจวดไปฮอดนั่นเลยบอกไปฮอดวังปู่เอาสองแสบลงก่อนบอกลุงพันธุ์
ไปซื้อนั่นก่อนจะกลับมา
บอก มา ไม่ถ่ายไม่ได้สอง ถ่ายไม่ได้ โอ้เสื้อลูกกุญแจบอก โอ้ยโอ้ย มอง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 ปล่อยปล่อยปล่อยเออ
คือดูดีแทน
ได้แล้ว
เราต้อง
ก็ลงแล้ว เดี๋ยวก็ได้ลงแล้วลูกเอ้ย เดี๋ยวก็ลงแล้ว
อ้าว แล้ว
อย่าโดด อย่าโดด อย่าโดด
ย่า
จับตรงนี้หน่อยจับตรง มันจะไม่ไปไหนถ้ามาจับตรงนี้นะ
ไป
เดี๋ยว มาไปเอาแม่มา เอามาไปเอามิ้วไปเอาตัวนั้นมาตัวน้อยนะ ไปเอามาตัวน้อยนะ เอามาเอาตัวน้อยนะมาเอาตัวใหญ่นี่เบิ่งเอาตัวใหญ่นี่ไปก่อนเดี๋ยว
ได้ครับผม
stop
ครับผมได้ครับ
stop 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 หยุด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 ไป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 มามามา
โอเคครับผมตามนั้นครับ
มาตัวแม่
ครับ
ไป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 น้ำเดียวไปนี่เฮาเอิ้น เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาตัวนี้ไปมา เอาตัวแม่ไปก่อน
ก็เดินทางมาฮอด มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับใบยางพา
พูดแล้วหนูนะ
ล็อกกี้เลโก้ไป จังหวัดบึงกาฬอาบน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อย นะครับ อ๋อ
มา
โทรศัพท์ค่อยอยู่ไหน
นี่ก็ได้เนี่ยไว้ตัวนี้ก็ได้
ไม่เอา ไว้ตรงนั้นดิ ของอ่ะ
เอาไป อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนบ่นี่นะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เออเอาไป อีให้ตาย
ไม่เอานะรถพ่อ มานี่เข้าบ้านเถอะเข้าบ้านเถอะเข้าบ้าน ก็คอกล่องแบบดีเลยเขา แบบให้ทำให้สวยเลย
เราต้องกลับบ้านไปตากผ้า
ไปเมื่อกี้นี่เด้
ไปอยู่ไสบัดนี้
ร้านกาแฟ บอกมันถ่ายรถเจ้ายางไปรถร้านกาแฟ เออเอาไว้หั่นละเอาไว้หั่นละเดี๋ยวค่อยยางออกมาเอาอันขนมไปเฮิรนน้ำมนต์ก่อน อันนี้ของฝากจากบึงกาฬ ขนมให้โอมกับน้องน้ำมนต์ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ ถึงนาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ